สวัสดีค่ะ ดิฉันนักเรียนผู้ช่วยพยาบาลกชกรกุลไทยค่ะ วันนี้จะมาทำการประเมินวัดสัญญาณชีพนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องไปล้างมือให้สะอาดและเช็ดมือให้แห้งค่ะ
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder. Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, high, higher. Going all the way, going up. Going all the way, going up. Going all the way, going high, higher. Break the mold, then press repeat. Get 'em up, get 'em up on the edge of their seats. Set your aim a little higher. We're gonna go, gonna go, gonna go there. Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, high, higher. Going all the way, going up. Going all the way, going up. Going all the way, going high.
จัดเตรียมอุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องนะคะ โดยเราจะเตรียมอุปกรณ์ก็จะมีปรอทหนึ่งอันค่ะ ถาดสี่เหลี่ยมขนาดเล็กหนึ่งใบนะคะ รองด้วยผ้าก๊อซสำหรับใส่ปรอทสะอาดค่ะ ภาชนะใส่สำลีหรืออับสำลีนะคะหนึ่งใบค่ะ สำลีแอลกอฮอล์หนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็สำลีใช้สำหรับเช็ดหูฟัง stethoscope นะคะ ภาชนะสำหรับใส่สำลีที่ใช้แล้วหรือชามรูปไตค่ะ สฟิกโมแมโนมิเตอร์ค่ะ แล้วก็มี stethoscope ใบฟอร์มปรอทที่เราต้องกรอกนะคะ แล้วก็ flowsheet ค่ะ ต่อต่อไปนะคะ เราก็จะประเมินสภาพผู้ป่วยก่อนจะวัดสัญญาณชีพนะคะ สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ นามสกุลอะไรคะ ชื่อนางสาวธัญรัตน์ เขินพลกลางค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันผู้ช่วยพยาบาลกชกรกุลไทยนะคะ จะมาทำการวัดสัญญาณชีพให้คุณธัญรัตน์นะคะ อย่างแรกนะคะ ขออนุญาตไปปรับเตียงนะคะ ให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่สุขสบายนะคะ
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older.
I kinda feel a little younger.
จากนั้นนะคะก็ทำการหยิบประหลอดขึ้นมานะคะ แล้วก็สลัดประหลอดให้อยู่ต่ำฝ่าอุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ จากนั้นนะคะเราก็พอสลัดประหลอดได้ ต่ำฝ่า สามสิบห้า องศาเซลเซียสแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมเช็ดประหลอดด้วยสำลีค่ะ เราก็จะใช้ เป็นสำลีแอลกอฮอล์แพดนะคะ เช็ดจากด้านเบ้าไปหา stem ค่ะ
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder.
ค่ะ คุณธัญรัตน์คะขออนุญาตนะคะ เราก็นำประหลอดนะคะ ใส่ไว้ในรักแร้นะคะ ทิ้งไว้ ห้า นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ ระหว่างวัดไข้ทิ้งไว้นะคะ เราก็จะไปเตรียม วัดชีพจรค่ะ ระหว่างที่เราวัดชีพจรนะคะ เราก็จับชีพจรในตำแหน่ง radial pulse นะคะ เราจะใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางใน การวัดนะคะ จากนั้นนะคะ เราวัดเสร็จ เราก็จะทำการนับการหายใจค่ะ แต่มือเราก็ยังคงจับชีพจรอยู่นะคะ เราสังเกตเอาตาเราค่ะ สังเกตระดับบริเวณหน้าอกของผู้ป่วยนะคะ ว่า ได้การหายใจเท่าไหร่ค่ะ แต่ไม่ต้องจ้องเขานะคะ เดี๋ยวเขาจะ รู้สึกระแวงค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ พอเราจับ ชีพจรแล้วก็วัดการหายใจเสร็จนะคะ เราก็ไปเตรียมของเพื่อมา วัดความดันค่ะ เราก็จะไปเตรียมอุปกรณ์มานะคะ เราจะมีเครื่อง สฟิกโมเมโนมิเตอร์ นะคะ สำลีแอลกอฮอล์ค่ะ ถาดนะคะ แล้วก็จะมีอับสำลี แล้วก็อุปกรณ์ใส่ของที่ใช้แล้วนะคะ และเราก็จะวางเครื่อง สฟิกโมเมโนมิเตอร์ นะคะ ในระดับเดียวกับหัวใจค่ะ
We've been waiting for so long. We've
จากนั้นนะคะ เราก็จะไล่ลม ออกจาก cuff นะคะ แล้วก็พัน cuff เหนือข้อ ข้อพับข้อศอกไปนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ไม่ให้แน่นหรือหลวมเกินไปนะคะ และเราก็จะ วางสายยางตรงกับตำแหน่งหลอดเลือดพอดีนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ ทดสอบหูฟังนะคะ โดยเราก็จะคลำชีพจรที่ข้อพับแขนนะคะ แล้วก็ฟังวางหูฟังลงบนตำแหน่งชีพจรตรง brachial pulse ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการปิดลิ้นระหว่างลูกยางกับสายพันแขนนะคะ แล้วก็บีบลูกยางในระดับประหลอดสูงกว่าค่าความดันซิสโตลิก หรือความดันตัวบนของผู้ป่วยนะคะ มากกว่า สามสิบ มิลลิเมตรประหลอดค่ะ จากนั้นเราก็จะค่อยๆปล่อยลมออกช้าๆนะคะ แล้วก็อ่านค่าความดันโลหิตที่ได้ยินตัวแรกนะคะ จะเป็นความดันโลหิตซิสโตลิกค่ะ ส่วน ได้ยินเสียงครั้งสุดท้าย ตุ๊บสุดท้ายนะคะ จะเป็นค่าความดันไดแอสโตลิกค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการปล่อยลมออกจาก cuff ให้หมดนะคะ โดยให้ประหลอดอยู่ต่ำกว่าศูนย์ค่ะ และเราก็จะประเมินอุณหภูมิร่างกาย อัตราการเต้นของชีพจรการหายใจ และความดันโลหิตให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็แปลผลให้ถูกต้องค่ะ คุณธัญรัตน์คะ ความดันตัวบนนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ ความดันตัวล่าง แปดสิบ นะคะ การหายใจอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ อัตราการเต้นของชีพจรนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ และและอุณหภูมิร่างกายนะคะ อยู่ที่ สามสิบหกจุดแปด ค่ะ องศาเซลเซียสค่ะ และบันทึกค่าสัญญาณชีพลงใน flowsheet นะคะ หรือแล้วก็จุดฟอร์มประหลอดให้ถูกต้องนะ